ที่หัวหน้าส่วนราชการนะครับได้ ร่วมกันสนุกสนานนะครับภายในสถานที่จำลองนะครับที่เราจะได้นั่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขี่รถถีบการจ้องและการประกวดสืบเพลิดเพลินกับศิลปวัฒนธรรมพื้นถิ่นโจ๊กกันสุดซอยจอยกันสุดใส
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย สงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนใครๆก็ต้องกลับมา
ของการจัดงานประเพณีหรือว่าประเพณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ของเราในครั้งนี้นะครับ
เป็นครั้งแรกนะครับ และปีแรกเนี่ยที่ผมจะได้มีโอกาส เข้ามาร่วมงาน ประเวณีปีใหม่เมืองนะครับในปีนี้ครับซึ่ง ภาคการท่องเที่ยว ของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับซึ่งเป็น ภาคเศรษฐกิจที่สำคัญของ จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่จะ ดึงดูด นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวงาน ประเพณีสงกรานต์ของจังหวัดเชียงใหม่ที่ มีการสืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งในส่วนของ จังหวัดเชียงใหม่เองนะครับในปีนี้เราก็มีการ บูรณาการทุกๆภาคส่วนในการจัดงาน ประเพณีของ สงกรานต์ด้วยในทุกๆอำเภอทั้ง 25 อำเภอ
กิจกรรมสำคัญนะก็คือที่ขาดไม่ได้ก็คือกิจกรรมทางศาสนาคือมีการแห่พระพุทธสิหิงค์ครับมีการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ในช่วงเช้าที่วัดพระสิงห์นะครับแล้วก็วัดสำคัญสำคัญรอบเมืองเชียงใหม่นะครับจะมาแห่กันในช่วงบ่ายของวันที่ 13 เลยคือวันแรกของการจัดงานนะครับนอกเหนือจากนั้นเองบรรยากาศที่ข่วงประตูท่าแพเองนะครับก็จะมีในเรื่องของการประกวดหมักสุ่มหมักเบงนะครับแล้วก็ในตอนกลางคืนก็จะเป็น part ของใน กิจกรรมที่มีเรื่องของการประกวดเทพีเทพบุตรสงกรานต์นะครับ ความสนุกสนานมีทั้งวันนะฮะแล้วตอนกลางคืน ที่ปีนี้เป็นปีที่2ที่เป็นไฮไลท์ของทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับคือทำซุ้มน้ำที่เราเห็นกันในปีที่แล้วได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีวัน
การดำเนินการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับของจังหวัดเชียงใหม่เราให้อยู่แบบนี้ไปชั่วลูกชั่วหลานแต่เราจะมีการผสม
ผมจำได้เลย
การ
ผสานเล็กๆน้อย
ปฏิบัติงานกันอย่างเต็มที่แล้วก็ช่วงนั้นนะฮะตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เราทั้ง38สถานีก็จะไม่มีป่วยมีลาอยู่พร้อมปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ให้ความมั่นใจกับชาวบ้านได้
นะรัฐบาลพยายามผ่อนคลายไปบ้างนะแต่ผมคิดว่าอุบัติเหตุที่คุมได้ยากเนี่ยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยคุมยากที่สุดแล้วนะครับแล้ว
100% ครับ
20 ปีมันเนี่ย เสียงจากนักท่องเที่ยวที่คอมเพลนเรื่องอุบัติเหตุจากความมึนเมาเนี่ยมันเบาไปเยอะเลยนะครับ จากสมัยก่อนที่เราได้ยินเยอะนะครับ ยิ่งเรามีเป้าหมายไกลร่วมกัน คือการเป็นเมืองมรดกโลกครับ ผมคิดว่าปีนี้เราเรื่องอะไรที่มันควบคุมแล้วควบคุมได้ยากเนี่ยเราต้องดูแลดีๆนะครับ อย่าให้เกิดเหตุที่เขาพร้อมจะสื่อสารออกไปนะครับ
ภาพความประทับใจกันสักเล็กน้อยนะครับ จังหวัดนะครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเป็น ท่านนะครับได้ร่วมกันสรงน้ำพระเป็นที่เรียบร้อย จะถึงในจังหวัดเจียงใหม่ของเฮานะครับ Enjoy with a beautiful traditional
And traditions. Let's celebrate to the fullest. Party without April 13 through 15.